อ่าสบายดีสบายดีทุกคน เดือนแจ้งทุกคน มันนี้ก็สิพาทุกคนมาหมกมันเนาะ
มันมกหมกมัน
หนาวแล้วหนาวแล้ว
ปากกำกินมันมก
อืม
มึงนี่จนไหม้ <laughs> ยังบ่ม่วงย่อมมันนะเนี่ย
กินหมกมันเด้อทุกคนเด้อ แกะแล้วแกะแล้วครับชะขี้เถ้า ชะขี้เถ้าแล้วมาหมกทุกคน สุกแล้วตัวนั้นเนาะสุกแล้วบ่นะ
เออ ตามนั้นแหละ
<laughs> จนใหม่เนาะ
เมื่อยเผาเลย
กินมันจี้ทุกคน นั่งอยู่มันหนาวเนาะ
กินแก้หนาว
กินแก้หนาว
หมกมันกินแก้หนาว
นั่งผิงไฟหมกมันกิน บ้านนอกบ้านนาเฮา เอาอย่างหลาย เดือนก็แจ้งพี่น้อง โอ้ เดือนก็แจ้งพอเดือนเนาะ นั่งอยู่โฮมนี่สุกเลยฮะ แซ่บบ่
แซ่บอยู่ธรรมดามันนั่นแหละ
<laughs> อ่าทุกคนกินมันมา
มันแซ่บคือสเต็กจะบ่แซ่บแล้ว
อ่า
อาหารว่าง
เจอกันในมะขามทุกคนมกในมะขาม กินมกมันกินมกในมะขาม ลมพัดเย็นหนาวแล้วบ้านเรา ใช้ชีวิตแบบบ้านๆคือบ้านเรานี่แหละ
พงคือพงแต่มันบ่ม่วงมัน
เป็นสีเหลืองเนาะสีเหลืองงาม ทุกคน อันนี้สุกแล้วเนาะ จนไหม้นะ ไก่สุกจนไหม้
ลงแรงลงแรง
นี่ทุกคน
มือถือบ่เป็นเลย
ทางในนี่ อ๋อตกละ นี่ สิประมาณนี้ เหลื่อมเนาะ มันถึกใช้ไฟ
อืมอยากได้
กินกับมันตอนเช้าก็คักอยู่เลยนี่ อายทวดๆนี่ กินปั้นข้าวเช้า หมกมันกินนี่
นอนเท่าไรก็บ่หลับ
อ่าทุกคนกินมันกินมัน
หลับตายิกอยู่นี่
กินนำกันเด้อ ดึกๆจะขึ้นนอนเนาะ นี่สมาชิกได้นี่ <laughs> สมาชิกหลายเลยผม มีลูกน้องยามอีกเลย
รปภ
รปภเดือนแจ้งทุกคนวันชินได้ไหม
เฮ็ดหยัง
นั่งช่วยๆจะน้อยก็ขึ้นนอนช่วยๆว่ะ
เฮ็ด
ดึกๆจะน้อยขึ้นนอน
หยัง
อืม สิบห้าค่ำเลยนะ มามาทุกคนเฮ้ยแหละ บ่มีอย่างไรกินมันซื่อๆ <laughs> บ๊ายบาย